ในวันที่ล้มเธออยู่ตรงนี้ไม่มีใครเข้าใจแต่เธอก็ยังยืนข้างฉันดีแม้ทางมันไกลแม้ฟ้าจะหมด แต่เธอคือคนเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตามฝนทุกคำพูดของเธอเติมพลังใจและแสงในความมืดช่วยฉันลุกขึ้นใหม่ ไม่ต้องการอะไรแค่มีเธอเท่านั้นในโลกที่วุ่นวายเธอคือความสงบในใจฉัน คนข้างกายที่ไม่เคยห่างเธอคือความหมายในทุกเส้นทางไม่มีใครแทนที่เธอในหัวใจเพราะเธอคือทุกอย่างในชีวิตฉันตลอดไป เวลาที่เหนื่อยเธอคือที่พักมันลมเบาเบาเบาในวันที่ใจมันหนักเธอไม่ต้องพูดแค่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เหมือนมีพลังให้ฉันสู้ต่อทุกนาทีคนอาจจะมองว่าเราไม่สมบูรณ์แต่เธอคือภาพที่ชัดเจนในกระจกนี้ขอบคุณที่ยืนอยู่ข้างๆฉันเสมอเธอคือเหตุผลที่ทำให้ฉันไม่เคยละเมอคนข้างกายที่ไม่เคยห่างเธอคือความหมายในทุกเส้นทางไม่มีใครแทนที่เธอในหัวใจเพราะเธอคือทุกอย่างในชีวิตฉันตลอดไปคนอาจจะมองว่าเราไม่สมบูรณ์แต่เธอคือภาพที่ชัดเจนในกระจกนี้ขอบคุณที่ยืนอยู่ข้างๆฉันเสมอเธอคือเหตุผลที่ทำให้ฉันไม่เคยละเมอเมอไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แค่มีเธอในวันที่โลกมันไม่ปราณีเพราะในความวุ่นวายเธอคือความสงบเธอคือจังหวะที่เติมเต็มทุกปีใน harmony คนข้างกาย โอ้โอ้โอ้ นาโอ้นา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  เธอคือความหมายในทุกเส้นทางไม่มีใครแทนที่เธอในหัวใจเพราะเธอคือทุกอย่างในชีวิตฉันตลอดไป โอ้โอ้นานา นานาเธอคือความหมายในทุกเส้นทางไม่มีใครแทนที่เธอในหัวใจเพราะเธอคือทุกอย่างในชีวิตฉันตลอดไป ว้าวว้าวนานาคตจะเป็นยังไงแต่ถ้ามีเธออยู่ข้างกันฉันพร้อมไป เธอคือคนข้างกายที่ฉันให้ความสำคัญ และฉันสัญญาที่อยู่ข้างเธอจนวันสุดท้าย ว้าวว้าวนานา นานา นานา ว้าวว้าวนานา นานา นานา
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟังเบส Pro Power กันนะครับ ผมใช้มาแล้วเกือบ สอง ปีนะครับ เบสแน่นเสียงดีคมชัดมาก ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับ เดี๋ยวโดนบ้องหูเอา ราคาหลักร้อย กดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to love me too.
สวัสดีครับ Dj TOMY นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Power Bank e-loop นะครับ Ozen อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์สำหรับสายชาร์จนะครับ และ สิบห้า วัตต์สำหรับ MagSafe Charge มี Input Output Type C ให้ด้วย ผมใช้มา สอง ปียังชาร์จได้ประมาณ ห้า ครั้ง ต่อรอบ บอกเลยว่าทนมากกดในตะกร้าได้เลย ขอบคุณครับ